กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเกมนะฮะเกมมือถือเกมหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Playstore นะฮะชื่อว่า Crazy Football นะครับผมนะฮะก็ search คำว่า CFB โอเค เรามาดูก่อนว่าแนวเกมนี้เป็นแนวยังไงนะฮะแนวเกมนี้เป็นแนวเกมฟุตบอลนะครับเป็นแนวเกม Football Manager โดยที่เรานั้นตัวเรานั้นน่ะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนะครับอ่ะ เราต้องมาจัดทีมนะครับว่าเราจะจัดทีมยังไงนะครับ โดยผมเนี่ยไม่เคยเล่นฟุตบอลมาก่อนเลย แล้วก็ไม่รู้เรื่องฟุตบอลด้วยนะครับแล้วก็ไม่เตะบอลด้วยนะครับชีวิตเกิดมาก็เล่นปั่นแปะนะครับไม่ได้สนใจฟุตบอลเลยแม้แต่น้อยแต่ว่าเกมนี้มันสนุกดี เดี๋ยวมาดูกันว่ามันยังไงนะครับโดยที่เกมนี้ฟุตบอลนะครับจะมีผู้เล่นทั้งหมดเจ็ดคน ไม่ใช่สิบเอ็ดนะมีแค่เจ็ดคนนะครับโดยเราจะแยกง่ายๆนะครับตำแหน่ง เอฟ ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ ดี เอฟ จี เค คืออะไรนะครับผมก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยแต่ว่าด้วยจากคำย่อเนี่ย มันค่อนข้างตรงตัวนะครับ เอฟ ดับเบิลยู forward นะครับกองหน้านั่นเองนะครับง่ายมากกองหน้า เอาไว้อยู่หน้าครับผมนะครับ เอาไว้อยู่หน้านะ แล้วก็ เอ็ม เอฟ คืออะไร midfield นะครับอยู่แดนกลางนะครับแดนกลางก็คือทั้งหมดนี้นะฮะ ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมอ่ามาดู ดี เอฟ นะครับ ดี เอฟ คืออะไร ดี เอฟ ก็คือกองหลัง นะครับผม ดี เอฟ คือกองหลังคือคนที่ช่วยป้องกันไม่ให้ลูกเราไปถึงประตูหน้าประตูนั่นเองนะฮะ จี เค รู้อยู่แล้วนะครับ goalkeeper นะครับผม ผู้รักษาประตู ดี เอฟ ก็คือ defense นั่นเองนะครับเอาไว้ป้องกันประตูนะครับ โดยตำแหน่งเนี่ยมีเปลี่ยนเยอะแยะมากมายสาม หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้เน้นรุกมากๆเลยนะครับกองหน้าสามคน นะฮะหนึ่ง สาม สองนะครับผมเน้นกองกลางไว้ก่อนอ่ะ สอง หนึ่ง สามนะครับสอง สอง สอง หนึ่ง สามใช่นะครับกองหน้าสามคนนะฮะ สอง สอง <laughs> อันนี้เป็นแนวนะครับเป็นแนวรับเลยนะฮะ อันนี้ครับจะเป็นแนวที่แบบว่า กองหน้าตัวคนเดียวนะครับวิ่งคนเดียวเลยยาวๆโดดๆนะครับ เราจะใช้สัก อ่าโอ้ยอันนี้เป็นเป็นเป็นนี้เลยนะ เราใช้แผนนี้ครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะครับหรือว่าสาม หนึ่ง สองนั่นนั่นเองนะครับ กองหลังสามคนนะครับ กองหน้าสองคนนะฮะ อ่ะเรามาดูว่าเกมนี้สามารถปรับแต่ง skill ได้ด้วยนะครับ skill นะครับ นี่ เมื่อ level up ไปเรื่อยๆนะฮะ ผู้จัดการนะครับก็คือตัวเราจะมี skill ในการใช้นะครับยิงไกลป้องกันประตูนะครับจ่ายหลอก เราก็วางตำแหน่ง skill น่ะ วางให้ตรงตำแหน่งนะฮะป้องกันประตูวางตำแหน่งอะไร goalkeeper อ้าว เหนือชั้นนี่อะไรเหนือชั้นนี่คืออะไร เพิ่มคุณสมบัติเลี้ยงลูกนะครับโอ้เพิ่มโอกาสสำเร็จในการยิงประตูด้วยนะครับผม ก็วางตรงนี้เลยนะครับผมกองหน้าไปเลยนะครับยิงไกลกองหน้าไปเลยนะครับจ่ายหลอกตรงนี้อะไรอย่างนี้โอเค เราไปดูการแข่งขันกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะมันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมผมต้องจำชื่อก่อนไหมต้องจำชื่อตัวละครก่อนมาเพราะว่าต้องมานั่งพากย์ด้วยนะฮะ มีฟอร์รันนะครับกองหน้าของเรานะครับโอเดมายองเนสอะไรสักอย่างเนี่ยไอมายองเนสเนี่ยกองหน้าอีกคนนึง โอเคออสการ์นะครับเป็นมิดฟิลด์นะครับอยู่ในแดนกลางคนเดียวเลยนะฮะ ส่วนกองหลังจะมีฮวน ชิมเคยิวนากาโตโมะนะครับนากาโตโมะโมโตจังอะไรอย่างทีมวิชทีมวิเซ่เฮียอ่านยากมา อย่าไปสนใจเราไม่ใช่รู้เรื่องฟุตบอลมากนักนะครับเราเป็นเราเป็นผู้จัดการทีม เราตั้งไปเลยนะครับปะอันนี้เป็นลีกของจีนนะฮะลีกของจีนโดยที่ผมผ่านมาถึง map ที่หนึ่งขีดสิบแล้วเยเดอร์ อ่ามาดูกับทีมที่เราต้องต้องเจอนะครับกวางโจวเอเวอร์เอเวอร์แกรนโอ้กวางโจวเอเวอร์แกรนจะเป็นยังไงครับ ไปดูดิ มา มาดูว่ากวางโจวจะ ชนะหรือแพ้นะครับหมู่หรือจ่าไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับตำแหน่งของเราสามหนึ่งสองนะฮะ โอ้กวางโจวก็สามหนึ่งสองเหมือนกันมาเลยดีกว่านะครับกวางโจว เอาละครับจังหวะนี้นะครับผมนะฮะอุ้ยกวางโจวได้บอลนะครับกวางโจวส่งมาให้ที่ออสการ์ใจลองไป มาที่โอเดมายองเนสนะครับโอเดมายองเนสฟอร์รันฟอร์รันฟอร์รันโดนแย่งบอลนี่หาลากนากาโตโมะขึ้นมาแย่งนะครับโอเดมายองเนสฟอร์รันเข้าไปไอ้เหี้ยโดนแย่งบอลอีกแล้ว อาชิบหายเก้าลินเก้าเก้าลินเก้าลินป้องกัน ครับผมนะฮะไม่แดกหลุดมาได้นะครับใช้ skill ป้องกันไปนะฮะโอเคฟอร์รันกูโอ้ฟอร์รันกูทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เก้ายินเก้าลิน ยังไงชิบหายแล้ว ป้องกันประตูนั่นแหละครับผมโห skill นะครับป้องกันไม่ได้นะครับจากทีมของไมไมไมกี้นะครับผม โอเคส่งมาที่โอเดมายองโดนสกัดล้มไปแล้วนะครับ ชิบหายละอิลิอิลิเชนอิลิเชน อิลิเชนยิงไป ป้องกันไม่ได้นะครับทีมลิเช่เราค่อนข้างเหนียวมาฮะ เรามาดูว่าฮวนนะครับฮวนส่งต่อไปให้ใครนะครับโอเดมายองเนสนะครับส่งต่อไปให้ฟอร์รันฟอร์รันกูโดนแย่งอีกแล้วนะครับไอ้นี่มีปัญหาเหลือเกินนะครับออสการ์ไปฟอร์รัน โอ้ฟอร์รันมึงไม่ไม่ไหวนะ มานากานากาโตโมมานะครับนากาโตโมมาแล้วฟอร์รันอีกแล้วนะครับมึงโดนแย่งโคตรไกลเลยอะไรวะ โอ้หมดเวลาพักครึ่งนะครับหมดครึ่งแรกไปแล้วนะครับ อ่าเปลี่ยนตัวได้แต่ว่าเปลี่ยนผู้เล่นไม่ได้นะครับ โหฟอร์รันพลังค่อนข้างจะกากมากนะครับเอาออสการ์ไปยืนกองหน้าได้เลยไหมเนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งเด้ เอาเป็น นี่เลยดีกว่า โอเดมายองเนสคนเดียวเลยนะครับโอเดมายองเนสด้วยนะฮะแล้วก็ อ่า นี่แหละโอเดมายองเนสนะครับเอา defense ขึ้นไปคนหนึ่งความจริงมิดฟิลด์ต้องอยู่ข้างบนนะแต่ว่าอันนี้โอเคอย่างนี้ดีกว่า ไป ไปดูว่ากองหลังนะครับเราจะใช้ได้หรือไม่นะครับเราใช้โอเดมายองเนสคนเดียวนะครับความจริงมันชื่อโอเดมายองแล้วมายองเนสมาจากไหนวะ โดนแย่งไม่ได้นะครับยังเสมออยู่ตอนศูนย์ศูนย์แล้วตอนนี้นะครับจุดจุดนี้นะครับอีริกเชนอีริกเชน อีริกเชนโอ้โหนะครับนากาโตโมขึ้นมาแย่งได้นะครับแม่งแย่งกลับขึ้นไปอีริกเชนชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห ชิบหายแล้วครับผมกวางโจเอเวอร์แกรนนะครับนำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับโอเคมาถูที่ฟอร์รันฟอร์รันมึงโดนแย่งอีกแล้วชีวิตมึงทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะนากาโตโมนะครับโดนแย่งอีกแล้วว่ะครับผมนะฮะทีม เค ยู ทีม เค ยู โอเดมายองเนสมายองเนสมายองเนสยาวๆไปยิงไกลยิงไกล โอ้โหนะครับผม นะครับหนึ่งเท่านะครับกับสำหรับทีมไมกี้นะครับในจังหวะนี้นากาโตโมะมึงหลุดอีกแล้วป้องกันไปแย่งมาได้ทีมเคยูทีมเคยูได้ครับได้มาแล้วนะครับส่งต่อมาให้เอาชิปหายละโดนแย่งบอลไม่ได้นะครับผมอ้าวโอ้โหเกาหลินเกาหลิน ยังไงป้องกันได้เปล่า ป้องกันประตูเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมป้องกันไม่ได้นะครับตอนนี้เสมอที่หนึ่งเท่านะฮะตอนนี้อยู่ที่เวลาครึ่งหลังแล้วนะครับแปดสิบนาทีผ่านไปแล้วนะฮะโอเดมายองเนสมายองเนสมายองเนสยังโกหลบไม่ได้นะครับผมสองคนหลบสองคนยิงไป ยิงไป โอ้โห เข้าไปแล้วครับผมนะฮะสองประตูต่อหนึ่งนะครับณจุดจุดนี้นะครับผมนะฮะมายองเนสนากาโมโตโมะนากาโตโมะส่งต่อให้ โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูสีมากๆเลยนะครับ โอ้โหค่อนข้างตึงมือมาก เออ เอาละครับ ชนะสโมสรสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ไปสู้กับออลสตาร์ของจีนนะฮะ เยดโด จะเป็นยังไงเนี่ย ให้สู้ออลสตาร์เลยเหรอ ใจเย็นๆ โอเคอย่าพึ่งนะครับขนาด map เมื่อกี้เรายังยากเลยนะครับออลสตาร์นี่จะไหวหรือเปล่า โอ้ขอกลับบ้านก่อนนะกันนะฮะเดี๋ยวไป ต้องจัดการฟอร์รันแล้วไม่ไหวแล้ว ความจริงออสการ์ไปยืนกองหน้าได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่า ออสการ์ยืนกองหน้าได้นี่นะให้ฟอร์รันยืนกองกลางดีไหมฟอร์รันโอกาสป้องกันเท่าไหร่มามีมาดู stat นะครับป้องกันเก้าสิบสองเองเหรอวะ ควางลังไปยืนกล้องกองหลังกล้องหลัง กองหลังดีไหมไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าเอาออสการ์ยืนคู่กับโอเดมายองนะครับเราใช้ตำแหน่งนี้แหละน่าจะ work อยู่ แล้วก็เรามาดูที่ skill นะครับเหนือชั้นจ่ายหลอก โอเคน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่จุดจุดนี้นะครับนากาโตโมะ เปลี่ยนตัวดีไหม โอเคให้นากาโตโมะนะครับจากที่สังเกตเมื่อกี้นี้นากาโตโมะเป็นผู้เล่นที่สามารถแยกบอลได้ดีนะครับ อย่าลืมว่ามันยังมีตีบวกอีกนะครับยังมีตีบวกอ่าพวกตัวละครนี้ด้วยนี่ไงฝึกฝนเอ้ย โดยใช้ค่าประสบการณ์จากผู้จัดการทีมนะครับในการ up level เนี่ย up level ไป up ดีไหมไม่พอนะครับเพิ่มคะแนนอย่างนี้ ต้องการสามร้อยเท่าไหร่ เรามีแต้มอยู่แค่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนะฮะจนมากๆนะจุดๆนี้นะครับต้องไปหาแต้มก่อน โอเค เรามาดูกันว่านะครับการแข่งขันกับ ลีก เขาเรียกว่า All Star Super จีน All Star Super League จีนจะเป็นยังไงนะครับโดยใช้กองหน้าสองคนแบบเมื่อกี้นะครับเปลี่ยนอัลฟอร์ไลน์มาอยู่กองกลางแทนโคตรกาก มา มาดูว่าจะหมูหรือจะจ่า ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ตามไม่เลยตามไม่เลยสามหนึ่งสองเหมือนเดิม โว้วสามเหมือนกันสองหนึ่งสามว่ะ มาครับเหนือชั้นไปแล้วนะครับออสการ์เข้ามาออสการ์ออสการ์หลุดมาแล้วออสการ์ไม่ได้นะครับออสการ์ไม่ไหวนะครับตอนนี้ไอชิน หวนหวนหวนแย่งบอลไปได้นะครับเยี่ยมมากนะครับออสการ์ยังได้อยู่นะครับออสการ์ยิงไปดิ ยิงไปดิออสการ์ออสการ์ โอ้โห เอาแต่แรกเลยนะครับผมนะฮะออสการ์นะครับเป็นผู้นำประตูประตูแรกไปนะครับหนึ่งศูนย์นะครับไม่เสียแรงเนี่ยออสการ์ขึ้นมานะ ป้องกันไปนากาโตโมะนะครับ เอาหลุดเฉยเลย เอาเฮ้ยโล่งมากเลย โล่งมาก ป้องกันประตูนั่นแหละครับผม โอ้โหโล่งมากแต่ใช้ skill นะครับ ก็ป้องกันไม่ได้ส่งต่อไปที่ฮวนนะครับฮวนนะครับยังไงต่อนะครับส่งต่อไปที่โอเดมายองเนสนะครับมายองเนสส่งผิดพลาดนะครับ มาอยู่ที่ไฮเชิญนะครับไฮเชิญนะครับ อ้าวฮวนแย่งไม่ได้นะครับผมนะฮะ โอเดมายองเนสตอนนี้อยู่ทางปีกปีกล่างปีกขวานะครับผมส่งต่อไปให้ ออสการ์ออสการ์เตะอีกแล้วนะครับผม ออสการ์นี่รัวมากนะครับโอ้โหป้องกันไม่ได้นะครับผม ค่อนข้างเหนียวนะครับ เหนียวอะไรกูยิงเข้าไปลุงแล้วอ่าส่งต่อมานะครับขอบคุณมากนะออสการ์บอกไว้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็เสียบอลไปแล้วนะครับทางด้านไอเชิญไฮเชิญอีกแล้วว่ะ ไฮเชิญชิบหายแล้วมึง เอาโหนะครับ ทีมวิชนะครับทีมทีมทีมวีเซ่นะครับได้บอลไปแล้วนะครับแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรก โอ้โห ยิงตรงกรอบหนึ่งลูกนะครับเข้าลูกไปเลยนะครับยิงสองเข้าหนึ่ง <coughs> น่าจะแผนนี้แหละต่อเลยฟอร์รันแย่งไม่ได้อีกแล้วนะฟอร์รันมีปัญหาเอ้ยนากาโมโตโมะนากาโตโมะไอชาอิลิกเซนอยู่หน้านะครับ ยิงไปโอ้โหป้องกันไม่ได้นะครับที่วิเซ่นะครับ เหนียวหนืดมากนะครับจังหวะนี้นะครับฮวนฮวนฮวนส่งต่อไปฮวนส่งต่อไปโอเดมายองโอเดมายอง มายองมายองยิงไกลแล้ว skill มาแล้ว โอ้โหนะครับ จริงๆมีออสการ์ยืนรออยู่ข้างหน้าด้วยนะครับโอ้โหคอยตะครุบอยู่ อิลิกเชนอิลิกเชนเอาอีนี่มาทำไมเอาฟอร์รันงงเอากูงงแล้วเอา นากาโตโมะส่งต่อไปนะครับส่งต่อไปให้ฝั่งตรงข้ามครับไอ้หาลาก ส่งต่อไปฝั่งตรงข้ามดักอีกแล้วไอ้หาลากเอ้ย ใจรอครับผม โอ้โหนะครับยาวโอเดมายองเนสส่งต่อไปให้ออสการ์ออสการ์เหนือชั้นลงมายิงไปยิงไปดิไปดิไปดิ นั่นแหละครับผม สามศูนย์แล้วนะฮะจุดจุดนี้นะครับฟอร์รันมึงหลุดอีกแล้วฟอร์รันไม่ไหวแล้วว่ะกากเหลือเกินอ้าวป้องกันนะครับโตโมกู ป้องกันไม่ได้นะครับเมื่อกี้แสดงว่า stat เขาสูงกว่านะครับค่อนข้างจะเก่งกว่า หายเชิญยิงมา ป้องกันประตูไปดีนั่นแหละครับผมนะฮะ ทีมวิเช่เหนียวมากนะครับ หวนส่งต่อมา อยู่ที่ออสการ์นะครับออสการ์ส่งไปให้โอเดมายองเนสมายองเนสเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงไปโดนมึงส่งให้ออสการ์ดีหาลากจบเกมนะครับชนะลีกจีไม่ได้สามต่อศูนย์นะครับทำไมมันค่อนข้างง่ายกว่าทีมที่แล้วเยอะเลย นะฮะ กาก กากเกิน นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะเล่น CFB นะครับ Crazy Football นะครับไปลองเล่นดูได้ค่อนข้างสนุกแล้วก็เพลิดเพลินนะครับกับการทำตัวละครนะครับ เราสามารถทำภารกิจประจำวันนะครับแล้วก็รับเงินรางวัลมานะครับ หรือเราจะซื้อนักเตะก็ได้นะครับเป็นการสุ่มนะครับใช้เงินหรือว่าใช้ cash point เปิดนะฮะ โอเคแล้วเจอกันใหม่กับเกมหน้านะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย